ประวัติการทำงานของนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ อาจารย์ประจำโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ กรุงเทพมหานคร ในเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2535 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2535 2538 และ 2539 2544 2550 ในปีพุทธศักราช 2535 ถึง 2537 เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปีพุทธศักราช 2537 รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปี 2538 ถึง 2539 ประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2540 โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ปีพุทธศักราช 2540 ถึง 2544 รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปี 2542 รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และในปี 2548 ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เส้นทางการเมืองของนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ เริ่มต้นจากการเป็นอาสาสมัครช่วยหาเสียงให้กับนายพิชัยรัตนกุลในเขตคลองเตย ช่วงปิดภาคเรียนที่กลับมาเมืองไทย ต่อมาได้เข้าช่วยงานด้านวิชาการในเรื่องแผนพัฒนาธุรกิจให้กับนายชวนหลีกภัย หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขณะนั้น ก่อนจะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคประชาธิปัตย์ และได้เป็นสสกรุงเทพเมื่อปีพุทธศักราช 2535 ขณะมีอายุเพียง 27 ปี นับเป็นสสที่มีอายุน้อยที่สุด ปัจจุบัน นายอภิสิทธิ์ไม่ใช่นักการเมืองหนุ่มหน้าใหม่ที่อ่อนต่อโลกอีกต่อไป ชั่วโมงบินที่ผ่านมาของเขาฝึกความเชี่ยวชาญและแข็งแกร่งให้เป็นพลังเสริม จนเขาสามารถขึ้นแท่นเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกิตติศัพท์เป็นนักการเมืองมือสะอาด และยังไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยเรื่องคอร์รัปชันในเมืองไทย